สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันวันอังคารนะครับวันอังคาร คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ เกี่ยวกับแผ่นคลัตช์ครับ เนื่องจากมี น้องๆหลายๆท่านเนี่ยที่ชื่นชอบการขับขี่ ก็มาถามว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันจะมีแผ่นคลัตช์ที่ เป็นอีกเกรดหนึ่งไหม ที่เพิ่มในเรื่องสมรรถภาพของความแรงของเครื่องยนต์นะครับ ก็มีเหมือนกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ก็จะมีคลัตช์เดิมๆ standard นะฮะ เกรด ธรรมดาเกรดกลางเกรดแท้แล้วก็เป็นคลัตช์ที่เป็นคลัตช์ทองแดง ที่ นำออกมาผลิตออกมาเพื่อ เอามาใช้กับ รถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันครับอันที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็น แผ่นคลัตช์แบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ช่างทั้งหลายก็จะรู้ดีนะครับ ก็จะมีเกรดธรรมดาเกรดแท้ ซึ่งเนี่ยเป็นตัว standard เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แผ่นคลัตช์จะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ขยับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการทำอะไรแต่งอะไร modify ขึ้นมาเกือบจะครบทุกอย่างนะครับก็คือเป็นของไอ ของ FCCI นะครับ FCCI แบบนี้ก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับเกรดธรรมดา แต่เป็นยี่ห้อของ FCCI นะครับ เป็นยี่ห้อของ FCCI ถัดขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้ก็คือ เป็นชุดของแผ่นคลัตช์นะครับสำหรับรถแต่งก็จะเป็น สีออกเป็น สีน้ำตาล สีทองแดงนะครับ แผ่นคลัตช์ นี่นะฮะ จะมีตัวนี้ จะเห็นอยู่ข้างในนะครับ เป็น ของ FCCI ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นตัวแผ่นคลัตช์เลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนื้อ เป็นออกเป็นแผ่นทองแดงอันนี้สำหรับรถแต่งครับ คือไม่ใช่รถแต่งอะรถ modify นะ modify เครื่องที่ทำให้ สมรรถนะภาพของเครื่องเนี่ย สูงขึ้นนะครับ แต่ช่างที่ทำก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจพอสมควร นอกจากแผ่นคลัตช์แล้วก็จะเป็นประเกนนะครับ ซึ่งรู้จักกันดีคือขึ้นชื่อนะครับของไอ้ ประเกน ด้านหลังก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาสำหรับเพื่อ modify นะครับ จะเห็นจะมีแผ่นคลัตช์นะฮะจะมีแผ่นคลัตช์มีประเกนฝาสูบนะครับประเกนฝาสูบ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการ modify ของรถ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แท้ของ Strawberry หรือ ของ SCTI นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็น รุ่นก่อนก็จะแพ็กเกจจิ้งมาเป็นแบบนี้ประเกนเป็นชุดนะครับประเกนเป็นชุด แพ็กกระดาษ ปัจจุบันก็ แพ็คถุงพลาสติกออกมาครับ สรุปแล้วก็ตอบให้น้องๆนะครับที่ว่า แผ่นคลัตช์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเกรด modify แผ่นคลัตช์แต่งเนี่ยมีนะครับมีเหมือนของรถยนต์ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ โทรเข้ามาสอบถาม จะถามมาทาง ไลน์ทาง Facebook inbox เข้ามาทาง Facebook หรือถามมาในเพจของบริษัทอาณาจักรดาวนะครับ เบอร์มือถือผมก็ให้ไว้หลายครั้งแล้วไปไล่ดูใน คลิปเก่าๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ